รู้นะว่าคุณกำลังมองหาสว่านที่มอเตอร์แรงแบตอึดอเนกประสงค์ของแถมแน่น ขอแนะนำสว่านไร้สาย 128 โวลต์ Onsen รุ่นงานหนักกับมอเตอร์ตัวแรงที่ปรับความแรงด้านบนได้ 2 ระดับ ระดับแรก 0 ถึง 350 รอบต่อนาที ระดับที่ 2 0 ถึง 1,500 รอบต่อนาที ปรับทิศทางได้ทั้งซ้ายและขวา ตรงกลางเป็นการล็อกตัวสว่าน ไม่ทำให้ลั่นโดยไม่ตั้งใจ ไฟ LED ส่องสว่าง หัวสว่านเป็นหัว keyless ใช้มือหมุนล็อกได้เลย และจำนวนปรับระดับที่ได้มาถึง 18 แรง torque กับโหมดทั้ง 3 โหมดได้แก่ 1. ขันน็อตขันสกรูที่ใช้งานในการขันน็อต ขันบล็อก และขันในที่แคบ 2. ระบบเจาะสว่าน ใช้งานเจาะต่างๆ เช่น เจาะไม้ เจาะเหล็ก คว้านรูเหล็ก คว้านรูไม้ และคว้านรูกระเบื้อง 3. ระบบเจาะกระแทก ใช้งานเจาะปูนต่างๆ ใช้กับงานปูนความหนาแน่นมาก มีตะขอเกี่ยวกับกระเป๋า เพื่อใช้งานบนที่สูงแบบเท่ๆ และที่วัดระดับน้ำองศาไม่เอียงแน่นอน แก้ปัญหาการลากสายและเข้าถึงยากไปกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่อึดและใช้ได้นานกับขนาด 128 โวลต์ ความจุ 10,000 มิลลิแอมป์ภายในบรรจุถ่าน 5 ก้อน ทางเราใจดีแถมไปเลย 2 ก้อน ชาร์จไวไปกับที่ชาร์จแบบ fast charge ไม่ต้องคอยนาน พกพาสะดวกกับกระเป๋าอย่างดี ของแถมเยอะแบบแน่น ๆ ตัวเครื่องและไขควงข้างสว่าน 2 ชิ้น ดอกเจาะไม้ 3 ชิ้น ดอกเจาะเหล็ก 3 ชิ้น ดอกไขควง 6 ชิ้น ลูกบล็อกเบอร์ 5 ถึงเบอร์ 13 พร้อมหัวยึด กระดูกงู แบตเตอรี่ 2 ก้อน ที่ชาร์จแบบ fast charge เทปพันสายไฟ 5 เมตร กระเป๋าพกพาอย่างดี หากซื้อสว่านแบตเตอรี่ Onsen ตอนนี้ รับไปเลย ไขควงปลอกแม่เหล็ก ฟรี 2 ดอก สนใจสินค้าและสั่งซื้อสนใจ inbox